อันนี้เขามานอนเองนะ คือเรานั่งอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ก็จะมาอยู่ระดับสายตาให้เห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้นะ อะไรเงี้ย แล้วก็จะให้ดูอีกตัวหนึ่งนู้นเห็นไหม เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง นู้นนอนสบาย แต่ไอตัวนี้เมื่อก่อนจับได้ แต่เดี๋ยวนี้จับไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเห็นไหมข้างล่าง ใต้ศาลพระภูมิเห็นไหมดำๆนะ <laughs> สองตัวนั้นก็ของเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจับเขาไม่ได้แต่เขาชอบมาอยู่บ้านเรา เขาก็ยังแอบกลัวอยู่ อันนี้ก็ของข้างบ้านเหมือนกัน แหมนางสติดชนะทอง อันนี้ก็คือของเพื่อนบ้านเหมือนกัน ไม่มีแมวเราสักตัวนึง ทองก็เถอะไป เธอไป อย่ามายุ่งกับฉันออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ ดู